ตอนนี้อยู่กับผม Obliviate วันนี้เราจะมาแนะนำพร้อมรีวิวหนังในช่วงที่ทุกคนกักตัว และไม่รู้จะดูเรื่องอะไรกัน เคยไหมครับ ปัญหาทะเลาะกับเพื่อนหรือว่ากับแฟนว่าจะดูเรื่องอะไรกัน เรื่องนี้ก็คะแนนน้อย อีกเรื่องก็ไม่น่าสนุก เพราะแต่ละความชอบมันต่างกัน ผมจึงได้ทำรีวิวเพื่อเป็นการประกอบตัดสินใจในการดูหนัง ถ้าคุณกลัวว่ามันจะไม่สนุกหรือผิดหวังนั่นเอง ไปรับชมรีวิวกันได้เลยครับ
Thomas Alva Edison. My boys and I caught in a
สำหรับวันนี้หนังที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ The Current War สงครามไฟฟ้าเฉือนคม แหม ชื่อภาษาไทยเนี่ย นึกว่าหนังซุปเปอร์ฮีโร่ซะอีก The Current War เป็นหนังปี สองพันสิบเก้า ที่รวมนักแสดงจากสองค่ายยักษ์ใหญ่ทั้ง Marvel และ ดี ซี อย่าง ด็อกเตอร์ Strange ที่แสดงโดย Benedict Cumberbatch ที่คราวนี้เขามาได้รับบทเป็น โทมัส เอดิสัน ผู้ที่จดสิทธิบัตรหลอดไฟเป็นเจ้าแรก มาคู่กับน้องทอมฮอลแลนด์ หรือที่ทุกคนจำเขาได้ในบทบาท สไปเดอร์แมนคนล่าสุด คราวนี้เขาได้มารับบทเป็น ซามูเอล อินซู ที่เป็นมือขวาของโทมัส เอดิสัน และต้องมาห้ำหั่นกับไมเคิล แชนนอน ผู้ที่เคยรับบทเป็นนายพลซอสใน Man of Steel เขาได้มารับบทเป็นจอร์จ เวสติงเฮาส์ ผู้เป็นคู่แข่งศึกความเป็นหนึ่งในสงครามไฟฟ้า อือหือ ฟังแล้วดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ พูดแค่นี้หนังก็น่าดูแล้วนะ ต้องรีวิวแล้วมั้ง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น หนังเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจสร้างมาจากเรื่องจริง จากสงครามการห้ำหั่นของสองบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งอุตสาหกรรมไฟฟ้าในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมตอนปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หนังจะเล่าเรื่องหลังจากโทมัส เอดิสันได้คิดค้นประดิษฐ์หลอดไฟแบบกระแสตรงขึ้นมาได้แล้ว แต่ก็ต้องดันมามีคู่แข่งอย่างจอร์จ เวสติงเฮาส์ผู้คิดค้นหลอดไฟแบบกระแสสลับ ต่างคนต่างชิงดีชิงเด่นในการเป็นที่หนึ่ง ความรู้สึกที่รู้สึกได้ นี่มันหนังสงครามอุตสาหกรรมชัดๆ ที่ไม่ได้สู้กันด้วยความรุนแรงหรืออาวุธใดๆ แต่เป็นการสู้กันด้วยคำพูดวาจาหรือกฎหมาย การใส่ร้ายป้ายสีกัน ให้อีกฝ่ายเสียเครดิต หนังจะให้เราได้เห็นว่าหลอดไฟของแต่ละฝ่ายต่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แล้วทฤษฎีไฟฟ้าของใครล่ะ คือของจริงกันแน่ เนื้อเรื่องเป็นการเล่าตัดไปตัดมาค่อนข้างงง และต้องรู้เรื่องประวัติศาสตร์พอสมควร ถึงจะอินกับหนังที่หนังได้สื่อออกมา ถือเป็นแผลใหญ่ของหนังเลยล่ะ ถ้าคุณไม่ทราบประวัติศาสตร์และบุคคลต่างๆในยุคนั้นมาก่อน ก็จะอารมณ์ประมาณแบบผม เอ่อ ใครวะ แล้วใครเนี่ย มาได้ยังไง แต่ที่เหลือก็เป็นข้อดีทั้งนั้น ทั้งงานภาพ Visual Effect และการออกแบบฉาก คือสวยมาก ตระการตาสุดๆ คือดูเพลินเลยอะ ดูแค่งานภาพ Visual ก็คุ้มแล้ว ในส่วนนักแสดงผมชอบมากเลยนะ Benedict Cumberbatch เขาเหมาะกับการเล่นบทเป็นอัจฉริยะมาก หลายๆเรื่องที่ผมดู อย่างเช่น Sherlock Holmes เวอร์ชันซีรีส์ของ บี บี ซี และ The Imitation Game ที่เล่นเป็นนักคณิตศาสตร์ คิดค้นเครื่องถอดรหัส Enigma เพื่อชนะสงคราม ผมนึกไม่ออกเลย ถ้าเป็นคนอื่นเล่นอ่ะ จะเข้าถึงบทบาทได้ขนาดนี้ไหม และถึงแม้ว่าทอมฮอลแลนด์จะมีบทน้อยไปหน่อย แต่ละบทที่ออกมาสำคัญต่อเนื้อเรื่องทั้งนั้นเลย หรือไมเคิลแชนนอนก็เล่นได้อย่างแบบ เอ่อ น่าสงสารอะ ไม่รู้สิ ผมรู้สึกสงสารเขาตลอดเลยนะ ไม่ได้หมายถึงเขาไม่เข้าถึงบทบาทนะ เขาเล่นดีมากเลยนะ แต่การดำเนินเรื่องเจออะไรมาเยอะ เจ็บมาเยอะ จนผมดูแล้วผมสงสารเขาอะ
His current kills people.
สุดท้ายครับ The Current War ถึงแม้จะมีแผลตรงเนื้อเรื่อง แต่ก็พาเราไปได้พบเห็นประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ที่ได้เปลี่ยนแปลงโลกเลยก็ว่าได้ ได้รู้จักบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ถ้าใครชอบหนังแนวอิงประวัติศาสตร์ สู้กันด้วยวาจาด้วยกฎหมาย ไม่ควรพลาดเลยด้วยประการทั้งปวง ถ้ามีผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยครับ หรือคอมเมนต์บอกไว้ได้เลย ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิม